พี่ตุ๊กกี้ครับเห็นว่าปกติพี่ตุ๊กกี้มีธุรกิจรถทัวร์ คนเขามาเช่าไปไหนคนเขามาเช่าไปไหน
พี่ทอม
โอ๊ ย
ยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะ
พี่ทอม
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
โอเคเขาก็ไป ขับรถทัวร์ใช่ไหม
ตายเพราะปาก
และนี่คือคำต้องห้ามกับพี่ตุ๊ก
เดี๋ยว ไม่ได้จะไม่ได้ อ๋อแล้วสวัสดีครับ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 
แป๊บนึง
แล้วโทษ
ตั้งแต่คราวที่แล้วไม่มีเปิดหัวปิดรายการอะไรเลย
นี่ไงผมเพิ่งเปิดหัวไปเอง
อันนั้นในทีวีอันนี้เป็นออนไลน์นี่จะลงหรือเปล่าไม่รู้เทปเนี้ย จริงๆวันนี้เมื่อกี้เจอพี่ตุ๊กกี้ข้างล่างแล้วบอกว่าถ้าจะได้คะแนนคือจะได้จากพี่คนเดียวเท่านั้น
ใช่เพราะว่าทำการบ้านมาดี
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ดูกระจอกสุดนี่คือพี่ตุ๊กกี้เป็นคนพูดนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ก็ให้คนมาเม้นด่าหนูตุ้มตุ้มตุ้มแฟนคลับพี่ก็เยอะเนาะ
ผมปกป้องไม่เยอะเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่เป็นด่าผมแล้วตอนเนี้ย
เอา
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพี่ตุ๊กกี้นี่นัดถ่ายวันนี้แต่เมื่อวานเขามาด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อวานมาดู location
โอ้ย มาเตรียมตัวมาซ้อมมาดู location
ดู location ดู
มาดูบรรยากาศ
โอ้ยยังไงครับเล่าหน่อย
ไม่ ผิดวัน ก็คือมาผิดวัน
ออกมาผิดวัน
ลงคิวในสมุดนะคะลงคิวในสมุดคือวันที่9แต่ลงคิวในมือถือคือวันที่8มาถึงปุ๊บบอกปิ่นทองเลยปิ่นทองพี่ถึงแล้ว
ปิ่นทอง
ปิ่นทองเงียบปิ่นทองปิ่นทองปุ๊บปิ่นทองเดินมา มาผิดวันหรือเปล่า ดีนะบ้านพี่อยู่บางใหญ่ถ้าอยู่บางนากูนอนนี่แน่ ก็เลยไปกลับได้ในเวลา5 นาทีดี
ดีจริงๆอ่ะพี่ตุ๊กกี้เป็นสีสันมากเลยนะ
ดูเสื้อหนูสิ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ลงยันลงอาคมมาแล้ว
ที่ มันจะห้ามปากหนู เคยเห็นไหมยันบังปากเนี่ยเขาเรียก
ยันอะไรนะ
รอดู
ยันบังปาก
ยันบังปาก
ไม่ให้พูดในสิ่งที่แบบว่าเขาให้เราพูดไง
พี่ตุ๊กกี้ซ้อมยังไงบ้างครับคำต้องห้าม
ซ้อมกับนักมวยนี่แหละค่ะนักมวยคือฉลามชนฉลามชนสามารถพิทักษ์กรุณเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่หนูมีนักมวยลูกบุญธรรมชื่อฉลามชนหนึ่งเลยแม่เตรียมนะหนึ่งแม่อย่าไปพูดทวนคำถามเขานี่เลย
โอ้ดูจริงๆด้วยเนี่ย
เขาซ้อมมาเลยแม่อย่าไปพูดทวนคำถามเขาสองคือแม่สังเกตดีๆว่าเขาทิ้งท้ายด้วยคำอะไรนั่นแหละคำบนหัวแม่นี่
เป๊ะ
เฮ้ยไอฉลามชนนี่แม่งสมก็อยู่ค่ายมวยเพราะว่าอ่านเกมต้องมีแท็กติกเวลาต่อยมวยเนี่ย
แล้วก็ซ้อ
แล้วไงต่อ
มถึง5 ทุ่มทุกวันเลยแพ้ตลอดเลย
เพราะยังไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้แต่วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วชนะแน่ๆ
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยพี่ทอมหนูซ้อมแม้กระทั่งคีย์อ่ะซ้อมเหมือนเอลลี่อ่ะ อะไรอย่างนี้เลย ซ้อมมาไอ้ดอก ซ้อมมาแบบ เลยซ้อมมาเฟซทำมาดีกว่าอะไรอย่างนี้ซ้อมมาอย่างดีเลย
แอลลี่โดนพี่ตุ๊กกี้แซวแล้ว
แอลลี่
อ่ะอยากโปรโมทเลยไหมครับเดี๋ยวเราจะเข้าเกม
เอาไปเอารถทัวร์แค่นี้แหละ
แล้วทัวร์มาลงเลย
รถทัวร์ไม่ใช่ธุรกิจรถทัวร์
อ๋อโอเคโอเค
ฝากธุรกิจรถทัวร์แล้วก็ถ้าหนูมีโอกาสนะพี่นะถ้าแบบว่าไม่มีสัญญาอะไรเงี้ยมาอยู่ที่นี่ได้ไหมเพราะหนึ่งมันใกล้บ้านนะ
โอเค ได้ ผมเช่าไว้แล้วนะตึกอะสำหรับคนที่มาอยู่ไกลมานอนพักได้
เอาจริงเหรอ
ไม่จริง
อ่ะไปเล่นกันเลยครับคำต้องห้าม
นี่พิธีกรมืออาชีพ
บ้านพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ถามก่อนอีกแล้ว
นี่เริ่มยังนี่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
5 4 3 2 <laughs> อีสาน
ถามมาครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดใกล้หนองคาย
ทอม
ครับ
วันนี้พี่ตุ๊กกี้มาทำไม
อ้าวมาพบปะพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าไง
แล้วเมื่อวานมาทำไมเมื่อวานมาทำไม
อ้าวมาผิดวันไงเมื่อวานนะ
อ้าว เฮ้ย ถามบ้างถามบ้างถามบ้าง
ถามบ้างถามบ้างจริงหนูถามพี่ปกติเปิดทุกวันไหมที่เนี่ย
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
จันทร์ถึงศุกร์
อยู่บ้าน
อ๋อแล้วปกติทำอะไรที่บ้าน เคยเห็นไหมยันบังปากดูเสื้อหนูสิ
ศักดิ์สิทธิ์ลงยันลงอาคมมาแล้ว
มันจะห้ามปากหนู แล้วปกติทำอะไรที่บ้าน เอาไหนไหนขอดู ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมาวันที่กู อุ้ยทำไมอ่ะ
ขยันถาม
เสื้อตรงนี้ก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่อยู่วะเธอ เห็นสักเต็มตัวเลยนี่
ไม่ได้ช่วยหาเหวเลยยันกูเนี่ย5 แถว4 แถวไม่ได้ช่วยเลย
งั้นผมถามต่อจากพี่ตุ๊กกี้ปกติทำอะไรที่บ้าน
พี่เหรอเลี้ยงปลาครับ
กี่ตัว ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
35ด้านหรือเงา
อาไทยเหรอ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
กลมกิ๊กหรือว่าผอมเพรียว
สีอะไร
แดงฉาน พี่เติ๊ด
ครับ
วันไหนที่อยู่ที่บ้าน
เอาเป็นช่วงไหนครับ
ช่วงกลางวันกลางคืน
กลางวันกลางวัน
จริง
โอ้ยความจริงต้องรู้เลย
จริงจริง
เอ๊ะคำว่าอะไรนะ อะไรนะ นอน ปกติโอ้โหยากคำนี้ยาก
อันนี้ยาก
ยากยาก
แต่พี่ก็ไม่พูดนะหนูพูดตั้งหลายครั้งครับว่าปกติเนี่ย หนูก่อนนะ
ได้เอาจัดให้หนักเลยมา
พี่ทำช่อง YouTube มานานไหม
ก็จัดรายการมา10 ปี
ในเนี้ยมีใครบ้างเอาอย่างนี้พี่เติ๊ดพี่ทอมสมัครสนิทกับใครมากที่สุด
ไอ้ทอม
มากไหมสนิทมากไหม
มันแสบ
อ๋อไม่ใช่
พี่ตุ๊กกี้ครับ
ครับผม
ในการทำงานในวงการบันเทิงมาเนี่ยพี่ตุ๊กกี้ชอบงานไหนมากที่สุดที่เคยทำ
ร้องเพลง
ทำไมครับ
วันที่งานเยอะที่สุดกี่งานครับ
9 คิว
โอ้
เอ้าแล้วจัดเวลายังไงไปยังไงครับมันจะทันได้ไงครับ
แล้ว
ไม่มีผู้จัดการ
Este o este. Échale saliva.
ทำไมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีห่าเอ้ย มึงเป็นคำที่ง่ายมากอี ต้องกูพูดทำไมเนี่ยฝากถึงฉลามชนลูกฟังแม่นะแม่ตกรอบแม่ไม่ได้คะแนนเพราะลูกนั่นแหละ
ตอนนี้พวกเราเห็นแม่ของเธอเนี่ยเป็นเหมือนกระสอบทรายซะแล้ว
พี่เหว่งครับเรามาพูดถึง เรื่องวัยเด็ก ตั้ง topic
ครับ
สมัยเด็กๆเราไปโรงเรียนถามคุยกันที่ไหนโรงเรียนที่ไหน
เทพศิรินทร์ครับ
สาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
แล้วในห้องเรียนของเราเนี่ยมีเพื่อนไหมครับ
นี่เพื่อนสาวครับ
ไม่ใช่
เพื่อนสาวแสบบอ
เฮ้ยเพื่อนสาวแซ่บบอ
เพื่อนสาวแซ่บบอ
Este o este. Échale saliva.
เฮ้ยรู้อยู่แล้วอ่ะ
มันพังเผลอเนาะมันพังเผลอ เนี่ยเห็นไหม
ตอนที่ผมอยู่
ใจเย็นใจเย็นน้องไม่เป็นไร
เข้าใจพี่เข้าใจคอมเลย
เข้าใจครับเข้าใจครับพี่ตุ๊กกี้
คุยเรื่องเดิมต่อตามพี่เหว่งถามละ
ตอนที่ผมแบบอยู่โรงเรียนเนี่ยตอนเด็กผมก็กินมาม่าตั้งแต่เด็กไม่กินยี่ห้ออื่นเลยพี่เติ๊ดล่ะครับกินมาม่าแต่เด็กมาครับ
ใช่ครับเสมอเสมอเลยเวลาหิว
ไวๆกินมาครับ
แน่นอนครับ
กินไวๆป่ะครับ
ใช่ไหมเนี่ย คำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โรงเรียนของพี่อ่ะ คุณครูอ่ะเขาสอนวิชาอะไรบ้าง
เลข ฟิสิกส์ พละ พละเนี่ยจะมีอาหารมาเสิร์ฟไวไหม
ไม่เสิร์ฟมาม่า
เสิร์ฟยำๆไหมเสิร์ฟยำๆไหม
ยำยำ
Este o este. Échale saliva.
ยำ
พี่เหว่งหลอกเราอะ
เฮ้ยวันนี้เพื่อนพี่เหว่งเล่นเก่งจังโคตรแปลกเลย
โอ้ย
ไม่พี่เหว่งจะโชว์พี่เหว่งจะโชว์พี่รู้ จริงๆพี่เหว่งจะโชว์หนู
ตาไหลนี่ดูถูกผมมาเอาคะแนนได้คนเดียวคือพี่เหว่งนี่แหละค่ะนี่
พี่เหว่ง
ใช่
เฮ้ยสนิทเก่งมากนะเนี่ย
คิดไม่ทันไง
บอก อย่ามาแอป อย่ามาแอปอย่ามาแอป
เริ่มในวงการบันเทิงกันดีกว่า
เอาแล้วก็นะ
พี่ตุ๊กกี้เริ่มจากที่ไหน
ปี47นะปี 47เลยเป็นเสื้อผ้านี่แหละรีดหน้ารีดหลังรีดไปรีดมาก็เลยได้แบบพูดเก่งไง
ครับ
ที่เวิร์กพอยต์ที่เวิร์กพอยต์ใช่ไหมครับ
ไปทำอะไร
ก็สิ
อะไร
คืออะไรอ่ะ
เหมือนจะเกือบ
เขาให้ไปทำอะไรใน Workpoint
เล่นขำๆไปไม่มีอะไร
รายการแรกคือรายการอะไรนะครับ
เล่นขำๆไปไม่มีอะไรเลยเถิดเทิงปี47จนหนูเป็นตุ๊กกี้พี่ว่าหนูเก่งปะ
โหสุดยอด
พี่ชมหนูว่าหนูมีอะไรบ้าง
สวย ประหยัด รถทัวร์
คำชม
ลองให้ทอมถาม
ผมอยากรู้ว่าแค่พูดเก่งก็สามารถจะต่อยอดการงานในวงการ ทำอะไรกับกูเนี่ย กูยังตายอีกเหรอ เจ้าหาถึงไหน โอ๊ยวันนี้เป็นไรอ่ะวันนี้เป็นไรอ่ะ
จะฆ่าเขา
เฮ้ย
จะฆ่าเขา
ถึงวงการแสดงดีกว่า
ค่ะ
เคยเล่นภาพยนตร์อะไรบ้างครับ
โอ้หลายเรื่อง
อุ้ย
หลายเรื่องมาก
เป็นแนวอะไรบ้างครับ
เป็นขำเป็นร้องไห้เป็นครู
พี่ถามบ้าง
พี่เหว่งคิดว่าพี่เหว่งเข้าใจว่าคำบนหัวคือคำว่าเก่งลองพูดว่าเร็วดูสิ
เร็ว
พี่เติ๊ด
ครับ
พี่เคยแบบไปเล่นอย่างอื่นไหมไปแบบ
เล่นตลกผมไม่ทำนาน
ร้องเพลง
โอ้แน่นอน
ดี
อย่า มาซาโบ
นี่คือเพลง
ลูกคอลูกคอแต่เพิ่งเจอโกตีแล้วโกตีบอกตัวเองตลกมากจริงไหมเรื่องนี้ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
พี่แก้ว
จริงไหมสรุปจริงไหม
โกตีขำ
โอ้โห
ขำสุดแล้วก็ทันสมัย
พี่เติ๊ดครับพี่ตุ๊กกี้เล่นหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรครับ
แสบสนิทแล้วพี่เหว่งคิดว่าพี่ตุ๊กกี้เล่นหนังเรื่องอะไร
เอาสิเรื่องแรก
ดึกดำดื๋ย
อุ้ย
เชิญครับพี่เติ๊ด
เชิญครับพี่เหว่ง
อะไรวะ
เก่ง
เฮ้ยวันนี้เล่นดีมากเลยอะ
คำว่าอะไรครับ
หนูเหรอ ทำ
เฮ้ยนึกว่ารู้
ไม่รู้ได้ยังไงอะพี่ไม่พูดพี่พูดคำว่าขำโดยตลอดถามว่าโกติตลกไหมพี่บอกขำเหมือนรู้แล้วเข้าวงการเพราะอะไรขำ
แต่ว่า ของพี่เติ๊ดอะ
ร้อง
โอ้ย
แสดง
พี่ตุ๊กกี้ครับเห็นว่าปกติพี่ตุ๊กกี้มีธุรกิจรถทัวร์ คนเขามาเช่าไปไหนคนเขามาเช่าไปไหน
ยังไม่ได้บอกเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอเคเขาก็ไป ขับรถทัวร์ใช่ไหม
ตายเพราะปากอันนี้ตายเพราะปาก
ไม่เลยไอ้ทอมมันกัด
ตายเพราะปาก
กัดข้าง
ลูกตึงลูกตึงเลย
ต่อเชิญครับเชิญครับ
เรามาพูดถึงธุรกิจรถทัวร์รถทัวร์ของพี่ตุ๊กกี้พาไปที่ไหนบ้างครับ
สวนสัตว์ห้างวัด
พาไป
กูเก่งมากเก่ง
พาไปนครพนมด้วยไหมครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
ทุกที่ ที่ได้เที่ยว
Terapia, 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 terapia.
ตอนแรกนึกว่าจะรอดแล้ว
พี่เติ๊ดยังไม่ได้ถามเลย
ไม่พี่รู้ไหมว่าหนูรู้ด้วยนะคำว่าเที่ยว
ก็บอกรู้
จริงๆ
โอ้โหเสียดาย
บอกปะ
ไม่มีใครถามเลย
ไม่มี
นี่ไม่ใครถามเลยนะเนี่ย
ถ้าถูกนะพี่เอ้ยพี่เติ๊ด
สถานที่
เอ้ย
รูป
ถามพี่ก่อนถามพี่ก่อนเชิญถามพี่ก่อนอ่ะเริ่ม
ได้ดูทอล์กโชว์อุ่นไหม
ดู
พี่คิดว่าอุ่น
When the stars make you drool, just like a pasta
เผลอด้วยเหรอ แม่งเอ้ยทำไมเราต้องแพ้เพราะเผลออ่ะเข้าใจปะเรามีความสามารถมากเลยพี่แต่มันเผลออ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงล่ะเสียหน้า
ต่อไปตามพี่เหว่งถามพี่เหว่งถามทอม
แล้วทอล์กโชว์อุ่นเป็นไงบ้าง
โอ้ยทุนแม่งหล่อมากเท่
แล้วยังไงการเล่าเรื่องของเขา
เนียบกริบพูดเป็นต่อยหอย พูดเป็นต่อยหอย
อะไรวะ กูนึกว่าต่อยหอย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่คิดว่าคีทีพี่หน้าตาดีๆมันจะเขียนคำว่าต่อยหอย เอาแล้ว เอาแล้ว
ทอม
ครับพี่เติ๊ด
หูยากมากเลยนะครับบนหัวทอมอ่ะ
ครับ
จงอธิบายอุ่นมา3 คำ
หล่อตลก
When the stars
มึงเอาไอ้ตุ๊กกี้มาหาแต่เอากูมาฆ่า มึงดูกูดิกูยังตายอีกเหรอ
แม่งเอ้ยอุ่น
แม่งเอ้ย
พี่เติ๊ดคำว่าอะไร
ทั้ง3 คนเลยนะเผลอ ของพี่อ่ะของพี่เติ๊ดอ่ะพี่เติ๊ด
ไม่ใช่ถามเลย
เท่
ปีครับ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเมื่อกี้เลยยังไม่ทันโดนถามเลย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเนี่ย มาตั้งนาน
ไปมาตั้งนาน
การเร็ว
มาตั้ง2 วันเลยนี่
มาตั้ง2 วัน
ถ้าหนูได้แป๊บเดียว
เล่นแป๊บเดียวเองพูดถูก
แต่ก็ถือว่าพูดเยอะอยู่นะ
พูดเยอะเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะอะไรล่ะมีแต่เผลอพูด
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อุ้ย
พี่ตุ๊กกี้เหตุการณ์นี้มีน้อยครั้ง
พี่เหว่งบุญบาป
บุญบาปอะไรบาปตกอยู่ที่เธอตอนนี้
วีรบุรุษนี่คือมาโชว์เทปที่หนูมาอย่างนี้เหรอ
เขากะมาเอาคะแนนจากผมก่อนมาถ่ายเขาบอกว่าได้คะแนนจากรู้เลยดูมาไหนเลยได้พี่เหว่งคนเดียวแหละ
แสดงว่าพี่เหว่งเนี่ยเป็นคนที่แบบให้ซีนคนอื่นเงี้ยพอให้ซีนคนอื่นว่าตัวเองได้น้อยเพราะว่าให้คนอื่นได้เกิดเนี่ยปรากฏว่าคิดว่าหนูอะเก่ง
ไม่คิด ต้องซ้อมเยอะเหมือนกันได้ฉลามชนให้มันสอนหน่อย มีอะไรฝากถึงฉลามชลไหม
ฉลามชลแม่แพ้ลูกมี1 คะแนน
อันนี้ถือว่าเป็นแพ้น็อกหรือแพ้คะแนนแบบนี้
โอ้แบบนี้
แพ้คะแนนแพ้อยู่แล้ว
ไม่โดนน็อกเลยโดนน็อกเพราะว่าอับอายไง อันนี้น็อกเลย
น็อกด้วย โดนก้านคอหรือว่าก้านเข่า
แป๊บนึงนะรู้เลยว่าแพ้พี่
เวลาเขาแพ้เขาไม่ได้แบบเป็นทรงนี้
เขาอย่างเงี้ยปะ
เขาจะออกมาพูด
ก็คือเหมือนหนูนี่แหละเหมือนหนูนี่แหละ
ใช่เขาจะออกพูดว่าเรื่องแพ้ชนะนั้นไม่สำคัญเลยเล่นกันเพื่อความสนุกสนานแต่พอเขาชนะแล้วเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ทอมไอ้เติ๊ดไม่ใช่ แพ้คะแนนเป็นคิดนะสำคัญ แพ้คะแนนไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเราก็หยอกเอิญกันแบบสนุกสนุกเพราะว่านานๆตุ๊กกี้มาทีนึง
อุ้ยแต่โอ้ดี
สนุกดีสนุกดี
สนุกดีค่ะที่นี่มีกี่รายการออกมาให้หมดเลย
มีเป็น10
มาหมดเลยจริง
จริงเหรอ
โอ้พี่บ้านอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็รายการพวกนี้เดี๋ยวเชิญกันมาโกติก็น่ารักดี
เอาบอกพี่โกติมาเจอหนูเลย
มาแล้วเดี๋ยววันนั้นเราไม่ต้องเข้า แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับแพ้ชนะไม่สำคัญสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่ตุ๊กกี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา